เตะครับ
เอ้ย <laughs> สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ Hexzy He Gaming นะครับ ในรายการ Minecraft
ผู้ชาวอะ
รีวิว
World Dungeon โอเคกำลังคิดคิดคิดชื่อเรื่องอยู่ โอเคครับ มาเริ่มกับคนแรกครับ What's your name?
เตะครับ
I'm fine.
เตะครับ
My name is นี่ต้องพูด My name is Day
My name is เตะ
<laughs> อ่าคนที่สองครับ What What's your name?
M M <laughs> I I เอ้ยพูดยังไงอะ
My name is
My name is
My name is I
อ่า Ice เฮ้ย What's your name? <laughs> ไม่ไม่มี อ่าครับผมเขาเขาบอกแอมมอนแอมมอนอ่ามอนชื่อมอนครับผม โอเคครับ
I'm
คือ คนนี้นะครับ
คือ
เขาจะเป็นคนนำทางแสงสว่างนำพาเราไปนะครับ ในรายการนี้นะครับผมบุกตะลุย dungeon ต่างๆนะฮะ ก็เรามาเริ่มกันเลยครับ ไป run away โอ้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 
ใครลงใครลงแบบชาวล็อกนะครับ
เฮ้ยแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวใครปิดใครปิด
แรก
game mode ครูวะเนี่ย
<laughs> จะใครซะอีกอะ
กด กดต้นตีนสุดๆอะตายตายตายไปไปลุยกันครับ
ใครลงมาแบบไม่สวยก็ขอให้ศพไม่สวยแล้วกันนะ
เออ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 เกือบเกือบ
อย่าเพิ่งเปิดกล่องนะครับ
เกือบดอง เกือบดองขี้เหมือนอีเป็ดนะครับ
จะบอกว่าในกล่องนี้มีอะไรนะครับ บอกว่าอย่าเพิ่งเปิด ฉันเปิดเอง
อย่าเปิดครับอย่าเพิ่งเปิดนะฮะต้องต้องเชื่อหัวเซิร์ฟนะครับหัวเซิร์ฟ
อ่า และสามสองหนึ่งชิงของ
ชิงของครับโดครับโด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 เอาอ้าวเฮียกูได้ชุดเดียว
โอเค
เอาเอาโยนทิ้งอีกโอ้ยอุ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 ้ย
<laughs> เกือบ
skeleton ครับช่วยกันลุมครับ
โอเคครับและแมปนี้ก็อนุญาตให้
เอ้ยเอ้ยทุกคนทุกคนมาช่วยกันลุม
ตัดต้นไม้ได้
skeleton ครับโอ้โห
เอามันตกเขาไปเลยไหม
ลุมตีนครับ <laughs> สกรรม
ตกดอยตกดอย อุ้ยเจ็บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาตี
เดี๋ยวโดนลูกหลง
กูพี่เนี่ยอ่ะนั่นไง
อย่าอย่าไปเก็บของเขาอย่าไปเก็บ
ดอกกี้มันหีเป็ดเออพี่ลืมไปว่าเวลาพูดเนี่ยมันต้องใส่ที่กองใหม่ด้วยเสียงมันจะทุบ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 ขอประทานโทษด้วยนะครับทุกคนเอาใส่กัน
เอ๊ะบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดกล่องอ๋อเปิด <laughs> ลืมไปเอาของกันไปแล้ว
โอเคนะครับมาแล้วครับ
ถ้าถ้าตายแล้วจะกลับไปก็พิมพ์ทับแบ็กก็ได้เหรอ โอเค ถึงเวลาตัดไม้
แบ็คแบ็คก็ได้เหรออันอันนี้ผมเดาได้เลยนะครับเป็นคนเมืองครับผมคนภาคเหนือแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
เฮ้ยเหรอ
ก็ได้เหรอ
รู้ รู้ได้จะได
นั่นไง
เฮ้ย skeleton ยิงหัว ไม่เอาข้าไม่ชอบ
Skeleton ครับผมอุ้ย
เฮ้ย
sorry guys sorry guys
เดี๋ยวขอเคลียร์กับไอ้ skeleton ตัวนี้ก่อน
ไม่ทำไมมันขึ้นไม่ได้วะไม่ได้แล้ว
อ่าตอนนี้ก็ถึงเวลาตัดไม้นะครับ ภารกิจของเรา
ครับผมตัดไม้เพื่อ อ้าวไอ้เหี้ยไม้ไข่โดไปหมดวะ
มีออกจะหลายต้น
โอ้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 
อุ้ยมันตีกันทำไม เหลือครึ่งขีดเพราะ skeleton เนี่ย
โอ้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 
พอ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 ไปตัดต้นอื่นก็ได้
เออเออดีดี
อารมณ์เสีย
น้องต้องเสียสละให้พี่
ไปตัดต้นอื่นก็ได้
ไปครับไป
map จะไปโหลดกันใน
ออนตีเลย
ไอเว็บบอร์ดสมัยขับก็ได้นะครับ
ใช่ครับผมสมัยครับของแท็กเกอร์ใช่ปะครับ
มีอยู่ ใช่ครับ
อ่าครับ
ได้ได้ได้เล่นเซิร์ฟสมายครับ
แท็กเกิลครับไม่ใช่แท็กเกอร์
แท็กเกิลเหรอ
อ่า
ไม่รู้ครับอ่านยังไงไม่รู้ช่างมันเถอะครับ
แท็กเกอร์ครับเขาเขาเรียกว่าแท็กเกอร์ครับ
ผมผมเรียกพี่แท็กครับ
เหมือนกัน
เออ คือคือผมผมชอบชอบ
ไอตอนนี้เรากำลังมีปัญหากับ skeleton ที่อยู่บน
แล้วแต่คนชอบนะ
เฮ้ย
ชอบชอบเรียก
ภูเขาตัวนั้นนะครับ
ชอบเรียก
skeleton
แท็กกี้แท็กกี้
แท็กหลิง
เฮ้
ไปฆ่า skeleton ก่อน
ไม้ไม้ต้องเป็นของกู
เต้ครับไม่ต้องยุ่งกับมันก็ได้นะครับ ถ้าจำเป็น
อะถ้าจำเป็นด้วย
งั้นก็หนีก่อน
อ่าครับ
ตายฮา
ตายห่า
บอกแล้วไม่เชื่อ
skeleton ทำไมโหดจังอะไม่มีวันตายเหรอ
ไม่ครับมันมันโดดตีไม่ถึงมันเตี้ยเกินไป คนตีอะเตี้ยเกินไป
อ่าครับมา อ่าครับผม
เนี่ยแล้วก็ได้ดาบเหล็กดาบเอ้ยดาบไม้
เจ้าของเซิร์ฟจะนำไปนะครับ
หนึ่งอัน โอเคครับจะ craft อะไรก็รีบ craft เร็วๆผมจะเดินไปละ
ผมผมไม่ได้เป็นคนสุภาพขนาดนั้นครับผมไม่ชอบครับ ผมชอบค่ะ
ครับครับ
โอ้โห map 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 นี้ใครเป็นคนสร้างครับเนี่ย
ผม
แล้วทำไมมันแหว่งแหว่งเงี้ย ใช้โปรแกรมอะไรสร้างอะ
อ๋อใช้ mod ใช้
เฮ้ยดิดด้วยเหรอ
mod สร้าง
ใช้ edit ป่ะ
ไม่ใช่
ดิด
อ่ะภารกิจของเรานะครับ
นะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะครับอย่าอย่ามึงมึงมึงอย่าเพิ่งไปครับเอาน้ำหายอะ
ลงไปโดยไม่บาดเจ็บ แหมขอจบเนี่ย
ไงต่อ
น้ำหายอะ
ไม่รู้น้ำหายไปไหน
อ้าว
อ่ะขอขอโกงนิดหน่อย
เอาไปดื่มเอง
อ๋อ
โอ้ เกียนเกียน
นะ
ไปครับไปไล่ไล่อีกท่านหนึ่งครับ ลีลอยหัวคาครับลีลาหัว
อ่ะ มีคนลงแบบชาวล็อกอีกคนหนึ่งอะ
ไปครับลีลาครับต้องต้องตายแบบล็อกล็อก
ไปทางไหน
โอเคครับ
เฮ้ยโอ้ยเลือดเหลือหลอดเดียวครับ
ภารกิจคือตาม glowstone ไปอย่าติดอย่าติด bedrock นะครับ
เลือดเหลือหลอดเดียวครับท่านผู้ชมครับ นะฮะ ผมก็ลืมไปว่าไมค์ผมมันดังนะฮะต้องพูดแบบเบาๆนะครับ
ครับ
มึงไม่ต้องมาครับด้วยเลยครับ
<laughs>
<laughs>
ครับ
คำถามคือเกี่ยวอะไร
ใช่ครับ
เฮ้ยติดเว็บ
สมชาย
นะครับนะครับเราไปแล้วครับเราเราไปบือครับช่างกล้องต้องไปก่อนทุกคนครับเพราะช่างกล้องต้องไปเตรียมอุปกรณ์อยู่ข้างบนครับ ไปแล้วครับวิ่ง
ไม่ต้องครับผมนำหน้าแล้ว
ไปไหนแล้วอ่ะ
วิ่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่รู้ตัวอีก วิ่ง อุ๊ยแหลก
โอ้ย โอ้หัวเซิร์ฟ เด็กน้อยจริงๆครับ เบื่อครับปวดปวดใจครับปวดใจ นะ
เฮ้ยแหลก
ตับ
แล้วผักก็ตกมาด้วยนะอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรครับทีมรีวิวผมก็เด็กหมดแล้วครับ
อืม
ช่วยด้วยแหลก
ไม่แลกแล้วหนู
เฮ้ยแรงอีกแล้ว
ไปครับไปครับ เราเราจะเราจะชักไอชักชักชักช้าอยู่ใยจะ
ชักดาบ
<coughs> ชักช้าอยู่ใยไม่ได้ครับชักใยอยู่ชาครับชักช้าอยู่ใยครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาของให้ย่าก่อนแป๊บหนึ่ง
อ้าวไปเอาของให้ยาย่าครับ ยายาย่าครับ แม่ซักผ้ายายซักผมครับ
ย่าหยา
ช่างกล้องมาถึงก่อนแล้วครับ
อย่านะ
ปู่ชักเอา
ชุบผู้ชักว่าว ติดเลทครับผมติดเลทเราจะไม่พูดกันนะครับเรื่องนี้ปู่ชักว่าวเราจะไม่พูดกัน
ไอ้ พูดอะไรอ่ะพูดอะไรกันอะ
บอลายกันอ่ะ
<laughs> ตังค่ะ
เอ้ารู้สึกว่าอันคาร์ฟมาช้าสุดเลยฮะ หรือว่าไปก่อนหน้าเรา
เอาครับ เอารางวัลไหมครับอันครับอันครับผมโยนกล่องลงไปแล้วครับเห็นหรือเปล่าครับ
แล้วเราก็ save point ไว้ก่อนนะครับ
เซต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 ยังไงครับกดกดตัวอะไรครับ
ก็นอนครับ
ฮะ
นอน
อ๋อนอนเหรอ
นอนบนเตียงครับ
เซต
เอ้าก็ต้องนอนให้ครบทุกคนนะครับเพราะมันคออุปกันครับคอม
เซต spawn อะ มาแล้ว
มันออนไลน์กันครับ
ไม่เป็นไรนอนนอนเฉยๆครับเหมือนเซิร์ฟพี่แท้กันนอนเฉย
อ๋อปรับปักอิดแล้วเหรอ
เดี๋ยว set spawn ก่อนนะ
ๆอ่ะฮะ หรือหรือไม่ถ้าถ้ากลัวมันใช้ไม่ได้ก็ทับ
พี่พี่ก็ set spawn อยู่นี่ดิ
set spawn ไปเลย เอ้ยทับ set home อะทับ set H O M E อ๋อทับ set home ไว้
ใส่สปาวเรียบร้อย
ท่านถ้านอนแล้วมันทับ home ไม่ติดก็ทับ set home ไปเลย
ผม set spawn
เอออ้าวใครพิมพ์ทับ set spawn ทับ set spawn ไปเลยก็ได้เอา โอ เค
S P S P W A N เหรอ
S W
เออ ใช่ใช่ใช่ มา
S
ต่อ
P
ยอ ใครตกนี่ร้องจาก
W A N อ่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมึงอย่าเพิ่งห้าวกันดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยม่อนอย่าเบียด
เดี๋ยวก่อนครับ คือนี่ครับผมจะเป็นเอ่อผู้ผู้เก็บบัตรผ่านครับ คือทุกคนที่ใครทุบไม้เมื่อกี้ครับ มีไม้ไหมครับมีไม้แบบนี้ไหมครับ
มีครับ
เอาครับทุกคนต้องโยนบัตรตั๋วมาครับคนละหนึ่งอันอ้าวอีเหี้ย
ผมไปนู่นแล้วอ่ะ เอาชุดกรอบเพชรก่อนนะ
เอาครับผมมาครับเอาเอาตั๋วมาครับคนละอันครับมาอ่าครับไปทีละคนครับผมไปทีละคนครับไปก่อนเลยครับ
โอ้ย
คุณคุณม่อนครับคุณม่อนครับไปครับ
คุณโปเกมอนครับ
ไม่ไม่ใช่โปเกมอนครับม่อนม่อนเฉยๆอ่าครับผมเรารอลุ้นนะครับคุณม่อนเขาจะรอดไปถึงสายทั้งหมดหรือเปล่านะครับ
มาครับ
ฟิ
อยู่หลังพี่ครับ
เรียบร้อยครับผมไปแล้วหนึ่งครับ
ว ยังไม่ตายครับยังไม่ตา
เฮ้ย
<laughs> ทำไมไม่ตายวะ
ย
ไปครับไป
อึดเกิน
ไปครับ
เขาคืออมตะ
เฮ้ย
<laughs>
พวกคุณนี่ ไร้ประสิทธิภาพ
เอาไอ้เหี้ยมึงเป็นคนสร้างมึงก็พูดได้เด้ ก่อนส้นตีนจริงๆอะ <laughs> ไอเด็กพวกนี้ก่อนส้นตีนนะครับ ไปครับไปครับอ่างั้นงั้นช่างกล้องขอไปก่อนแล้วกันครับ อ่า
Mister Skeleton มาระหว่างทางการถ่ายทำนะครับเพราะฉะนั้นเราจะจะอะไรดีให้เขาเดินมาเองนะครับ
โอ้โห ตอนนี้อยู่ในก้นบึ้ง ที่นี่มันที่ไหนอะเราหลงทางมาน่ะ
อ้าว อ้าว
ตรงนี้มัน
เฮ้ยใคร
เอาไอ้เหี้ย
คืออะไร
ใครมาวางไม้ตรงนี้วะ
ฉันไม่รู้
อ้า
<laughs> เราว่า ไปสู่สุคติเถอะ
ลาว่าดิครับตก
เฮ้ยม่อนเกรียน โคตรเกรียนเลย
เราว่า
อ่าผมรู้แล้วครับผมคนสร้างเซิร์ฟมันมีโหมดบินครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะ
เออมีก็จริงแต่เราใช้
มันมันเกรียนครับมันเกรียนเชื่อผม
แก๊สหมอแรก
ผมผมผมให้คุณดูเลยก็ได้นะครับผมว่าผมทำยังไง
<laughs>
ว่าไง
อ่ะดูดูดู
นี่ครับ
เทคนิคของเรานะครับ
เราไม่ เรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ
นี่นะครับนี่คือเทคนิคของเราครับ โอ้ บินมาครับ กระโดดโดดโดดโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาถึงจุดนี้แล้วครับ
โดด ไอ้แป๊บนึง
เราก็ต้องกระโดดโอ้เลยครับ โอ้ถึงแล้วครับถึงจุดหมายแล้วครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ย ดูดูครับ ดูการกระโดด อือหือเอ้ยเอ้ย โดดเลยโดดเลย
เฮ้ยใช้ game mode นี่นะ
<laughs>
อ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
เอ้ยไม่
ตีอะไรอ่ะ ตีอะไรอ่ะ
สวยครับ น่ะเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ
ก็คุณแกล้งผมอ่ะ
เห็นไหม